สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับผม เป็นยักษ์นะครับเขาช่องลมนะครับ นะครับหลวงปู่ฮกนะครับเสกให้นะครับผมเนื้อนี้เป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับลงยานะครับผม นะครับ ของวัดเขาช่องลมนะครับ จังหวัดชลบุรี ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุโลกบาลนะครับหนึ่งในจตุโลกบาลที่มั่งมีทรัพย์สินมากสุดนะครับผม นะครับ บูชาท่านก็มีทรัพย์สินแล้วก็ความร่ำรวยแล้วก็ เรื่องป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ แก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ต่างๆนะครับมีผู้รู้ทางจิตวิญญาณอะไรท่านบอกว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคของท้าวเวสสุวรรณช่วงนี้ท่านได้งบ นะครับมามากสุดเลยนะครับฉะนั้น เวลาใครบนบานศาลกล่าวขอท่านนะก็จะได้สมหวังช่วงนี้หมดเลยนะครับผมได้กันเยอะ นะครับเหรียญนี้สวยนะครับผมหลวงปู่ฮกเสกนะครับหลวงปู่ฮกท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับผม สมัยหนุ่มๆท่านจะ ธุดงค์ไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดต่างๆนะครับใน นะครับ ป่าดงพงไพรตลอดนะครับพออายุท่านเยอะถึงท่านกลับมาประจำวัดนะครับผม นี่ครับด้านหลัง สวยนะครับผม มีหมายเลขกำกับหนึ่งหกเจ็ด นะครับแล้วอักษรจีนนะครับ นะครับเขียนว่าหลวงปู่ฮกนะครับผม นะครับ เมตตานะครับช่วยเหลือปฏิสังขรณ์วัดเขาช่องลม สวยนะครับผมดีไซน์สวย มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผม ยักษ์เขาช่องลม หลวงปู่ฮกนะครับปีสังขรณ์วัดเขาช่องลมนะครับเสกสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ